ฟ้าไม่ทุเรศตัวเองบ้างเหรอ ที่เป็นเหมือนสินค้าเงินผ่อน ซื้อแล้วต้องผ่อนเป็นงวดๆ
งั้นเหรอ คิดแบบนี้สินะ
ทำไมไม่ว่าพ่อตัวเองบ้างอะ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยก็เหมือนขายลูกตัวเองเหรอวะ
แล้วมอสคาดหวังอะไรกันแน่วะที่มาแต่งงานกับฟ้า ถึงได้พูดออกมาแบบเนี้ย
นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของมอสเลย เพราะฟ้านั่นแหละที่ทำให้มอสเป็นหนี้ มอสทำงานงงๆอิสระก็ไม่มี แถมมีเมียน่าเบื่อแบบเนี้ยใครจะทนวะ
เป็นอะไรวะ หน้าตาดูไม่ได้เลย มีเรื่องอะไรจะปรึกษา ไหนว่ามาดิ
ก็เมื่อวานน่ะฉันไปคุยกับพ่อของฟ้ามาเรื่องงานแต่งอ่ะ
เอ้า เรื่องงานแต่งเหรอ ก็ดีแล้วนี่ แล้วแกจะมาเครียดทำไม
ไม่ให้เครียดได้ไงก็พ่อฟ้าเรียกสินสอดตั้งล้านหนึ่ง
ฮะ ล้านหนึ่งเลยเหรอ
เออดิเงินขนาดนั้นน่ะฉันจะไปหาจากไหนวะ
มันก็ไม่แปลกหรอกที่เสี่ยแบรนด์เรียกแกตั้งล้านหนึ่ง เพราะเขาอยากได้คนที่ดูแลลูกเขาได้
แต่มันเกินไปปะวะแบบเนี้ยเหมือนไม่อยากให้แต่งมากกว่า
ถ้าเขากีดกันแกจริงนะเว้ย เขาคงไม่ยอมให้ลูกสาวมาคบกับแกไป10 ปีหรอก แล้วว่าแต่แกเหอะ ไม่เคยคิดเตรียมตัวเรื่องงานแต่งไว้บ้างเหรอ
ไอ้คิดอ่ะมันก็คิดมาตลอดแหละ แต่ใครจะไปคิดวะว่าจะต้องมาหาเงินล้านแบบเนี้ยแล้วฉันจะตั้งตัวได้เมื่อไหร่วะ
ผู้หญิงอ่ะเขาอยากได้ความมั่นคงนะเว้ย แล้วอีกอย่างนะพ่อเขาคงไม่อยากให้แกมาเกาะลูกสาวเขากินตลอดทั้งชาติหรอก เออ ส่วนเรื่องเงินอ่ะฉันรู้จักเสี่ยคนหนึ่งที่เขาเปิดเงินกู้ แกลองไปคุยกับเขาดูก่อนไหม
นี่ขนาดถึงต้องกู้เงินเป็นค่าสินสอดเลยเหรอวะ
ก็ฉันเห็นแกเครียดๆก็เลยลองแนะนำดู และอีกอย่างแกสองคนก็อยากแต่งงานด้วยกันอยู่แล้วนี่
มันก็ใช่ แต่ฉันไม่อยากจ่ายค่าสินสอดเป็นล้านแบบนี้นะเว้ย
พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ แกอยากให้ฟ้ามาอยู่กินกับแกฟรีๆ แบบนี้มันไม่เอาเปรียบผู้หญิงไปหน่อยเหรอ อย่างน้อยก็ให้ฟ้าเห็นความพยายามของแกบ้าง ที่ผ่านมาฟ้าก็ทำให้แกตลอดเลยไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าไม่จริง
แต่นี่มันเงินเป็นล้านเลยนะเว้ยใครที่ไหนจะให้ไปกู้ขนาดธนาคารน่ะฉันยังกู้ไม่ได้ด้วยซ้ำ
ก็ลองคุยไปก่อน มันก็ไม่เสียหายอะไรนี่ และอีกอย่างแกก็ไม่ได้มีภาระอะไรด้วย
เชียร์ขนาดเนี้ยได้ค่าหัวคิวปะเนี่ย เออลองดูก็ได้อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เงิน1 ล้านแลกกับการแต่งงานกับลูกเศรษฐี100 ล้าน
ฉันยกลูกสาวให้แล้ว ดูแลให้ดีก็แล้วกัน
ขอบคุณมากครับคุณพ่อที่เมตตาเราทั้งสองคน ทั้งเรื่องที่อนุญาตให้ผมแต่งงานกับฟ้าได้ แถมยังเป็นธุระจัดการเรื่องงานแต่งให้เราทั้งสองคนอีก
ก็แกหาเงินให้ได้ตามสัญญา ส่วนที่เหลือไม่ใช่ปัญหา
ขอบคุณมากนะคะพ่อที่ยกบ้านหลังนี้ให้เป็นของขวัญแต่งงาน
มอส ฉันเตือนอะไรแกไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าทำให้ลูกฉันเสียใจ ไม่งั้นแกเจอดีแน่
ครับผมจะดูแลฟ้าให้ดีที่สุดเลย
งั้นพ่อไปก่อนนะ มีเวลาก็ไปหาพ่อบ้าง
ค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูไปส่งหน้าบ้านนะ
ฟ้า ขอบคุณฟ้ากับพ่อมากนะ ที่ไว้ใจมอสให้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว
ก็มอสได้พิสูจน์แล้วไงว่าพยายามเพื่อฟ้ามากแค่ไหน
เรานี่พ่อเขาไม่รู้ใช่ไหม เรื่องที่มอสไปกู้เงินค่าสินสอดมา
ไม่รู้หรอก ฟ้าบอกไปว่าเป็นเงินเก็บของมอสอะ
แล้วพ่อเขาจะให้ค่าสินสอดคืนไหม
ไม่นะ เห็นบอกว่าจะเก็บไว้อะเพราะจ่ายค่าจัดงานกับยกบ้านหลังนี้ให้แล้วเพราะถ้าล้านเดียวอะเราจ่ายเองคงไม่พอ
แต่บ้านอื่นเขาเรียกสินสอดเป็นแค่พิธีนะ ถึงเวลาเขาก็คืนมาให้เราตั้งตัว
ก็พ่อให้ทั้งบ้านทั้งรถมาแล้วไง หรือมอสคิดมากเหรอ
แต่มองว่าได้คืนมาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ จะได้ไปคืนเสี่ยภูเขาอะผ่อนที่เหลือจะได้ไม่หนักมากด้วย
แต่ที่มอสไปกู้มาดอกมันก็ถูกมากแล้วนะ ผ่อนเดือนแค่20,000กับดอกเบี้ยอีก2,000ไม่งั้นน่ะฟ้าไม่ให้มอสไปกู้หรอก
ที่ฟ้าพูดก็ถูกนะ จะว่าไปเสี่ยภูเขาใจดีที่ให้เรากู้ตั้งล้านหนึ่ง ถ้ามอสไม่เห็นสัญญาเนี่ยคิดว่าเป็นพวกต้มตุ๋นไปละ
เสี่ยเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบช่วยเหลือคน แต่มอสโอเคใช่ไหมที่ต้องหาเงินมาคืนเดือนละ20,000กว่าตั้ง4 ปีอะ
เงินเดือนมอสตอนเนี้ยถ้าหากเงินกู้ไปอ่ะก็เหลือใช้อีกตั้งเป็นหมื่น แถมยังไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกด้วย มอสไหวแน่นอนฟ้า
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ แต่งงานมาตั้งนานยังหวานเหมือนเดิมเลยนะ ฉันก็อยากมีแฟนทำกับข้าวมาให้กินแบบนี้บ้างจัง
ก็ต้องประหยัด แกก็รู้ว่าฉันต้องจ่ายหนี้
แกก็พูดเวอร์ไปปะ ต่อให้แกเอาเงินไปจ่ายเสีย เงินเดือนแกก็เหลือเยอะกว่าฉัน ไหนจะได้เลื่อนตำแหน่งอีก
แต่ฉันเสียดายว่ะ เหมือนเสียเงินไปเปล่า
แกจะคิดมากไปทำไมวะ แกไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เมียแกก็จัดการให้ทุกอย่าง
ๆแกนี่พูดเหมือนเมียฉันเป๊ะเลยนะ แต่ยังไงอ่ะ ฉันก็รู้สึกว่าฉันทำงานไปอ่ะเหมือนไม่ได้เงินเดือนเลย
ทำเป็นงกไปได้ อย่าลืมสิ เงินที่แกจ่ายไปเพื่อพวกแกสองคนไม่ใช่หรอ
ทำไมเทเบสอ่ะเสียค่าสินสอดแค่200,000เอง แถมที่บ้านเมียมันนะยังคืนเงินมาให้ตั้งตัวอีก
ก็นั่นน่ะเขาเอามาให้สร้างตัว แต่อย่างแกพ่อฟ้าเตรียมไว้ให้หมดแล้ว แกจะมาเรียกร้องอะไรอีกวะ
ก็หลังแต่งงานอ่ะเขาไม่เคยช่วยอะไรฉันกับฟ้าอีกเลยนะเว้ย ฉันน่ะสงสัยรวยขนาดนั้นน่ะทำไมถึงงกกับลูกได้วะ
ที่แกมีทุกวันนี้ยังไม่พออีกเหรอวะ ไอ้ที่แต่งงานกับฟ้า แกต้องการอะไรกันแน่
เป็นไงบ้างไปทำงานมาเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอกเราฟ้าอยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม
ไม่เหงาหรอก อยู่บ้านมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะ อ่ะ นี่ ฟ้าซื้อนาฬิกาเรือนใหม่มาให้
ขอบคุณนะฟ้า มีแต่ฟ้าซื้อของให้มอสทุกเดือนเลยแต่มอสไม่เคยซื้ออะไรให้ฟ้าเลยนะ
ฟ้าไม่อยากได้อะไรหรอก มอสอะเก็บเงินไว้นั่นแหละ
มอสคิดไม่ผิดจริงๆที่ไม่แต่งงานกับฟ้า
แหมทำเป็นปากหวาน ว่าแต่เดือนเนี้ยจ่ายค่างวดเสียเขาไปหรือยัง
อ๋อ มอสจ่ายไปแล้วอ่ะ มอสจ่ายตรงเวลาไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ดีแล้ว เดี๋ยวเสาร์นี้ไปบ้านพ่อกันนะ พ่อเริ่มบ่นแล้วว่าไม่ได้ไปหาเลย
เอาสิเดี๋ยวหาอะไรไปฝากแกด้วยนะ
อันนั้นน่ะฟ้าเตรียมไว้แล้ว มอสไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน
สวัสดีครับผู้จัดการ พอดีผมพาพนักงานคนใหม่มาทำความรู้จักอะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดทางการก็ได้
เฮ้ย นี่มันเวลาทำงาน เออ นี่ น้องเจน ลูกน้องคนใหม่ของผู้จัดการ
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ
ครับสวัสดีครับเจน ทำงานเหนื่อยไหม
เดี๋ยวเจนขอตัวไปเตรียมเอกสารก่อนนะคะ
เข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนไว้กิจ
แกกับน้องเขานี่มันยังไงกันวะ น้องเขาทำงานยังไม่ถึง3 เดือน ทำไมดูสนิทสนมกันจัง
ก็ทำงานด้วยกันตลอดจะสนิทก็ไม่แปลกปะวะ
เออ เสียผู้ให้ฉันมาถามอะว่าเดือนนี้แกส่งค้างวดช้า แกลืมหรือเปล่าเนี่ย
เออพอดีลืมว่ะเดี๋ยวคุยกับเสียเอง
ช่วงนี้แกมีปัญหาหรือเปล่า เห็นจ่ายไม่ตรงมา2 เดือนแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกแค่ยุ่งอ่ะก็เลยลืม
นี่แกแน่ใจนะ
บอกว่าลืมก็ลืมดิจะมาเค้นอะไรหนาวะ
ก็ตั้งแต่น้องเจมาทำงานที่นี่ ฟ้าก็มาถามฉันบ่อยๆว่าทำไมแกกลับบ้านช้าทุกวันเลย
ก็พอได้เป็นผู้จัดการแล้วอ่ะก็ต้องทุ่มเทงานปะวะ
มันใช่เหรอวะ ฉันเห็นแกกับเจนะออกไปไหนด้วยกันบ่อยๆ แถมยังเห็นเจใช้ของแพงๆอีก พนักงานยังไม่ผ่านโปรจะเอาเงินจากไหนมาซื้อของแพงๆวะ ถ้าไม่มีคนเปย์
เออฉันซื้อให้เจนเองอ่ะแกมีอะไรปะวะ
นี่คิดอะไรอยู่วะ แกก็มีฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันปะถ้าแกเห็นฉันเป็นเพื่อนอ่ะก็อย่าสะเอะเอาเรื่องนี้ไปบอกฟ้า ส่วนแกมีเรื่องอยากคุยกับฉันแค่นี้ใช่ปะ
ทำไมช่วงนี้กลับบ้านช้าจังอะ
ก็ช่วงนี้งานมอสเยอะอะเคยบอกฟ้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
งานเยอะหรือว่าติดผู้หญิงกันแน่
ผู้หญิงอะไรอย่าพูดไปเรื่อยดิอยู่บ้านคนเดียวแล้วฟุ้งซ่านเนาะ
คิดว่าฟ้าไม่รู้เหรอ เรื่องลูกน้องที่ชื่อเจนนั่นน่ะ
นี่กิจมันรายงานใช่ไหม ว่าแล้วเชียร์ เพื่อนทรยศเลย
กิจน่ะเหรอ เข้าข้างหมอจะตาย ถามเท่าไหร่ก็ไม่บอก ฟ้าเลยตามไปดูเองไง
นี่ฟ้าเป็นอะไรถึงต้องตามไปดูหมอเนี่ยเป็นโรคจิตเหรอ
ก็เป็นเมียมอสไง ตามไปดูผัวตัวเองอะมันผิดตรงไหน
ก็พาเจนไปฉลองที่ผ่านโปรก็แค่นั้นเอง
ไม่ผ่านได้ไงอ่ะก็มอสเป็นคนประเมิน และนี่เอาเงินที่ไหนไปกินอ่ะเสี่ยเขาทักมาบอกว่ามอสไม่ได้จ่ายเงินมา3 เดือนแล้วนะ
ไอเสียนั่นน่ะเหรอทวงอยู่ได้น่ารำคาญ
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะก็เพราะเสี่ยเขาไม่ใช่เหรอที่ทำให้มอสมีเงินมาขอฟ้า
นั่นแหละ นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของมอสเลย เพราะฟ้านั่นแหละที่ทำให้มอสเป็นหนี้ มอสทำงานงกงกอิสระก็ไม่มี แถมมีเมียน่าเบื่อแบบเนี้ยใครจะทนวะ
แล้วมอสคาดหวังอะไรกันแน่วะที่มาแต่งงานกับฟ้าถึงได้พูดออกมาแบบเนี้ย
ก็คิดว่ามีพ่อตาเป็นเศรษฐีแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นแต่เปล่าเลยทุกวันนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนมีหนี้เป็นล้านมันใช่เหรอวะฟ้า
ฟ้าก็คิดว่ามอสรักฟ้า ที่แท้ หวังเงินจากการแต่งงานของฟ้าก็แค่นั้นเอง
ที่ผ่านมาฟ้าก็เห็นไม่ใช่เหรอว่ามอสลำบากแค่ไหนอ่ะ มอสแค่หวังว่าการแต่งงานน่ะมันจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้น แต่ไม่ใช่เลยเว้ย
แล้วทุกวันนี้มอสต้องดิ้นรนอะไรอ่ะที่ฟ้ากับพ่อให้มันยังไม่พอหรอ
ให้ก็ส่วนให้ดิแต่ที่มอสหามาเองอ่ะมอสต้องไปจ่ายค่างวดเดือนละ20,000 กว่าบาท ถ้ามอสไม่แต่งงานกับฟ้านะ ทุกวันนี้มอสมีเงินเก็บเป็นครึ่งล้านละ
นี่ มอสกำลังจะบอกว่า ถ้าเลือกได้จะไม่แต่งกับฟ้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฟ้า มอสถามจริงๆเลยนะ ฟ้าไม่ทุเรศตัวเองบ้างเหรอ ที่เป็นเหมือนสินค้าเงินผ่อนอะ ซื้อแล้วต้องผ่อนเป็นงวดๆ
งั้นเหรอ คิดแบบนี้สินะ ฟ้าขอถามมั่ง ที่พูดออกมาแบบเนี้ย ไม่รู้สึกทุเรศตัวเองบ้างเหรอ
ถ้าฟ้าจะว่ามอสนะ ทำไมไม่ว่าพ่อตัวเองบ้างอะ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยก็เหมือนขายลูกตัวเองเหรอวะ
ก็พ่อแกไม่ใช่เหรออยากได้ลูกฉันแต่ไม่มีปัญญาก็เลยเป็นแบบนี้
นี่คุณพ่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ฉันมาตั้งนานแล้วแกเหรอมาช้า ไงล่ะฟ้าสิ่งที่ได้มาง่ายๆอ่ะเขาไม่เห็นคุณค่าหรอก
ตอนนั้นหนูน่าจะเชื่อพ่อ ไม่น่าให้พ่อไปคุยกับเสี่ยภูเลย
คุณพ่อรู้เรื่องที่ผมไปกู้เงินมาด้วยเหรอครับ
เงินของเสี่ยโพอ่ะก็เงินฉันนั่นแหละ พ่อรู้ว่าแกรักแฟนแกมาก ถ้าพ่อไม่ทำแบบนี้แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่มาเกาะเรา
เขาไม่ได้มาเกาะหนูหรอกค่ะ เขาเป็นคนขยัน ไม่ทำให้หนูลำบากแน่นอน
งั้นก็ต้องให้มอสหาเงินมา1 ล้านเพื่อเป็นการพิสูจน์
โอ๊ยพ่อ หนูจะ30แล้วนะ เมื่อไหร่จะเก็บได้ครบล้านอ่ะ หนูเหี่ยวกันพอดี ไม่ให้แต่งตอนนี้จะแต่งตอนไหน
เอางี้นะเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปคุยกับเสี่ยภูให้ช่วยไอ้มอสมันแล้วฟ้าไปบอกมอสนะ ให้ไปกู้เงินกับเขา
ยังไงนะพ่อ หนูไม่เข้าใจ ให้มอสไปกู้เงินมาเป็นค่าสินสอดอะเหรอ ไม่ดีมั้ง
พ่อจะเอาเงินของพ่อไปให้เสี่ยภูเขารับหน้าแล้วให้มอสมันผ่อนเอา แล้วเงินที่มอสผ่อนน่ะ พ่อจะให้ฟ้าเป็นคนเก็บโอเคไหมลูก
งี้ก็เท่ากับ มอสกู้เงินพ่อมาขอฟ้า
ใช่ลูกจะได้รู้ว่ามอสมีปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวจริงหรือเปล่า
อ่า เข้าใจแล้ว ขอบคุณนะคะพ่อ น่ารักที่สุดเลย นวดนวด ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ปะว่าทำไมพ่อถึงไม่ให้เงินเรา
ที่แกค้างค่างวดเขาได้ตั้งหลายเดือนเพราะไม่ใช่เงินเขาไง
กิจเองก็รู้เรื่องนี้พอฟ้าให้กิจไปบอกมอสไปกู้เงินกับเสี่ย แล้วฟ้าก็ตั้งใจกับพ่อว่าจะคืนเงินทั้งหมดให้ในงวดสุดท้าย
นี่ไงฟ้าทุกอย่างมันก็กระจ่างแล้ว
หมายความว่าเงินที่ผมจ่ายไปอะเป็นเงินที่ฟ้าเก็บให้ผมเหรอ
ใช่ แล้วดอกเบี้ยเดือนละ2,000นั้นน่ะฟ้าก็เอามาซื้อของขวัญให้มอสทุกเดือนไง
นี่ เงินที่แกผ่อนแล้วครึ่งหนึ่งแกสนใจจะผ่อนต่อไหม ถ้าแกผ่อนหมดเอาไปเลย แต่แกถอดใจแล้วนี่
งั้นเดี๋ยวผมผ่อนที่เหลือให้หมดเองนะครับ ฟ้า มอสขอโทษนะให้โอกาสมอสหน่อยนะครับนะ
พูดง่ายเนาะ อยากได้เงินละสิ พ่อคะ ถ้ามอสเขาเปรียบหนูเหมือนของที่ต้องผ่อน นี่มันก็เลยกำหนดแล้ว เราก็มีสิทธิ์ยึดของพร้อมค่างวดใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูกงั้นฉันต้องยึดของพร้อมกับเงิน
ได้ยังไงอ่ะนั่นไม่เงินผมนะครับ
แกนี่หน้าด้านจริงๆนะกล้าพูดว่าเป็นเงินของตัวเอง
<laughs> ในที่สุดก็เผยท่าแท้ออกมา ที่ผ่านมาฉันกับพ่อให้อะไรแกมาตั้งเยอะ
ไม่นะฟ้า มอสขอโทษให้โอกาสมอสอีกครั้งนะ
ไม่ แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะ และแกก็ไม่มีสิทธิ์เอาอะไรไปแม้แต่ชิ้นเดียว ออกไปเลยนะ มาแต่ตัว ก็ไปแต่ตัว
หรือจะให้ลูกน้องฉันมาลากแกออกไป ไม่เป็นไรนะฟ้าผู้ชายที่รักลูกที่สุดอยู่นี้แล้ว
ขอบคุณนะคะพ่อ